พุทธชัยมงคลคาถา มงคลคาถาแห่งชัยชนะของพระพุทธองค์ เพื่อประสบชัยชนะในที่ทุกสถาน ตอนที่ 10 จะแสดงพุทธชัยมงคลคาถาที่ 6 ซึ่งสวดว่า Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atimattabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. แปลยกศัพท์ว่า มุนินโท พระจอมมุนี ปัญญาปทีปชลิโต ทรงรุ่งเรืองแล้วด้วยประทีปคือปัญญา Jitavā ทรงชนะ สัจจกะ ซึ่งสัจจกะนิครนถ์ มติ ผู้ถือตัวว่าฉลาด วาทะเกตุง เป็นเจ้าคารม ผู้มีชื่อเสียง ดุจธงที่ยกขึ้น Vihāya สละเสีย Saccaṃ ซึ่งความสัตย์หรือซึ่งสัจธรรม Vādābhiropitamanaṃ มีใจมุ่งจะยกถ้อยคำของตน Atiandhabhūtaṃ เป็นผู้มืดมนยิ่งนัก Jayamaṅgalāni ชัยมงคลทั้งหลาย Bhavatu จงมี Te แก่ท่าน Tantejasā ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ในคาถานี้ได้แสดงถึงความชนะของพระพุทธเจ้าต่อนิครนถบุตร คือบุตรของนิครนถ์อันเป็นเดียรถีย์พวกหนึ่ง สัจจกะ ซึ่งชื่อว่าสัจจกะ สัจจกะนิครนถ์นี้ได้เป็นที่นับถือของบรรดาเจ้าลิจฉวีในเมืองเวสาลี เป็นผู้ที่คณะเจ้าลิจฉวีได้สร้างอารามให้นิครนถ์ผู้เป็นบิดามารดาอยู่จนถึงมีบุตรหญิงบุตรชายหลายคน สำหรับบุตรชายนั้นก็คือสัจจนิครนถบุตร บรรดาเจ้าคณะเจ้าพชนะในเมืองเวสาลีได้นับถือนิครนถ์ ตระกูลนิครน ตระกูลนี้และทนุบำรุงมาโดยลำดับ และโดยเฉพาะตระกูลนิครนนี้เป็นผู้ที่ศึกษาแตกฉานในลัทธินิครน ได้เป็นเจ้าวาทะโต้วาทะกับบรรดาผู้รู้ ผู้ฉลาดทั้งหลาย ได้ชัยชนะในการโต้วาทะเกี่ยวแก่ลัทธิต่างๆเสมอมา และนิครนผู้บิดาก็ได้อบรมสั่งสอนบุตรชายหญิงของตน ให้มีความรู้ความฉลาดในลัทธิและในวิธีโต้วาทะกับคนทั้งหลาย สัจจกะผู้นี้จึงได้มีชื่อเสียงสืบต่อจากบิดาว่าเป็นคนที่ฉลาดมาก เป็นนักโต้ตอบที่ได้รับความนิยมมาก จนถึงกับได้กล่าวท้าทายและได้กล่าวแสดงตนไว้โดยเปิดเผยว่า สัจจกะนิครนยังไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์ ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเป็นคณาจารย์ แม้ที่ปฏิญญาตนว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ปรารภจะโต้ตอบวาทะต่อตน ที่จะไม่พึงประมาทสะทกสะท้านหวั่นไหว เหงื่อไหลแม้แต่คนเดียว หากสัจจนิครนจะปรารภโต้ตอบวาทะกับเสาที่ไม่มีเจตนา ถ้าหากเสานั้นปรารภจะโต้ตอบวาทะกับตัวเขาแล้ว ก็จะต้องประมาทสะทกสะท้านหวั่นไหว จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงมนุษย์ เพราะฉะนั้นในกรุงเวสาลีในขณะนั้นจึงมีตระกูลนิครนนี้เองที่มีชื่อเสียงในการโต้ตอบวาทะ และพอใจที่จะโต้ตอบวาทะกับสมณพราหมณ์ทั้งหลายที่ผ่านมา และบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาก็ต้องพ่ายแพ้ในการโต้ตอบวาทะกับคณะนิครนนี้มาโดยลำดับ